How can snacking lead to weight gain? การที่เรากินอาหารจุบจิบทำไมถึงทำให้เกิดภาวะโรคอ้วนหรือว่าน้ำหนักเกินได้นะคะ ทุกคนรู้ไหมเวลาเรากินอาหารเข้าไปจุบจิบตลอดเวลา snacking ตลอดเวลา โดยเฉพาะอาหารพวกที่มีแป้งน้ำตาลนะคะ อาหารจำพวกนี้นะคะ ทุกคนพอร่างกายกินเข้าไปมันไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดของเรานะคะ สิ่งนี้มันจะไปกระตุ้นนะคะ ให้ตับอ่อนเนี่ยผลิตฮอร์โมนออกมาตัวหนึ่งที่เรียกว่าฮอร์โมนอินซูลิน คือพูดง่ายๆเลยนะคะว่าเจ้าฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยมันเป็นตัวดักจับน้ำตาล เมื่อไหร่มีน้ำตาลเข้าเลือดปุ๊บไอ้เจ้าตัวนี้มันจะทนไม่ได้ทันทีมันจะร้อนรน แล้วมันก็จะออกมาดักจับน้ำตาล ทีนี้พอเรากิน snacking ตลอดเวลาแล้วจุบจิบทั้งวัน ก็กลายเป็นว่าน้ำตาลเข้าร่างกายบ่อยๆ ไอ้อินซูลินก็ต้องออกมาจับออกมาจับตลอดเวลา พอมันออกมามากขึ้นทำให้ระดับอินซูลินนะสูงนะคะ แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเบาหวานนะคะ ประเภทที่สองได้เลยทุกคน อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะคะ ทุกคนบางคนรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมเราเป็นเบาหวานได้เนาะ เราก็ไม่ได้แบบมีโรคประจำตัวมาก่อน หรือมีภาวะมีเอ่อในกรรมพันธุ์หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าไปดูพฤติกรรมการกินแล้วอ่ะ ถ้าชอบกินจุบจิบหรือ snack อะค่ะ มันก็ไปทำให้สมดุลของระบบอินซูเอ่อฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยมันเสียไป ดังนั้นพออินซูลินมันหลั่งเยอะๆเนี่ยแน่นอนเลยไม่ใช่เรื่องดีนะคะ ดังนั้นนะคะทิปก็คือพยายามอย่ากินระหว่างมื้อทุกคน กินให้อิ่มในแต่ละมื้อไปเลยนะคะ กินให้เน้นที่เนื้อโปรตีนแล้วก็ผักให้อิ่มจนรู้สึกว่าจุกๆ ให้ make sure ถ้าใครที่เป็นคนที่แบบหิวบ่อยหิวง่าย ก็ต้องมั่นใจว่ากินจนเรารู้สึกว่าอิ่มแล้วเพื่อที่จะเอาตัวรอดให้ได้ไปจนถึงมื้อถัดไปนะคะ แต่การกินก็ต้องเลือกสัดส่วนนะคะทุกคน ถ้าเราอิ่มด้วยโปรตีน อิ่มด้วยผักเนี่ย รับรองว่าร่างกายเราก็ได้แต่สารอาหารดีๆที่ไม่ทำให้แคลอรี่เกินแน่นอน ดังนั้นนะคะ ก็พยายามอย่า snack ระหว่างมื้อเนาะ เพราะว่าการกินจุบจิบเนี่ยยังไงแล้วก็ส่งผลต่อโรคอ้วนแล้วก็เบาหวานได้ด้วย